สวัสดีจ้า มาแล้วเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> นี่จ้ะ นอนเล่น โอ้ยอาบน้ำแล้วก็มานอนเจียกเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็มานอนอยู่นี่นะเถอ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 ะอ้าว นอนเนี่ย อาบน้ำแล้วก็มานอนเล่นเจียกอยู่นี่แหละ ไม่ต้องกินแล้วนะ นั่นน่ะหาที่หลับที่นอนได้แล้วหนุนหนุนหนุน หนุน เอ๊ะรักกันจังเลย อืม อืม เล่นแล้วก็ต้องเก็บไว้ เก็บไว้เล่นต่ออีกไม่ใช่ว่าเล่นแล้วทิ้ง เข้าใจไหม อืม ใช้แล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวแม่จะตีให้เนี่ยเนี่ย เนี่ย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 ไปฉี่ใส่นู่นเลยห้องน้ำมีฉี่ไม่ฉี่ นี่ ตอนนี้อาบน้ำแล้วเรียบร้อยหอม หอมฉุยเลยเนี่ย ใส่ยาให้แล้วเนี่ย ใส่ยาให้แล้วอ่า อ่า นอนแต่งตัวเนี่ย นี่ อืม นี่จ้ะ ไปไหนไปละทางโน้น อืม ตั้งกล้องมาได้แล้วพี่น้องเอ้ยแล่นต่ำเลย อืม นี่จ้ะว่าจะปิดบ้านปิด ปิดแต่ พัดลมแล้วจะเข้าบ้านว่ะโอ้ร้อน มาถ่ายคลิปอีก แล้วก็ขอขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะได้จ้ะเด้อที่ฮักและเอ็นดูเด็กหน่อยจ้ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำได้จ้ะ ก็ขอขอบพระคุณแม่ตุแม่แอนและพ่อวิชิตกับครอบครัวคุณยายด้วยจ้ะเด้อ ถ้าไม่มีพวกท่านก็คงจะเหนื่อยกว่านี้เนาะ ยอมรับเลย โล่ง ยอมรับว่าโล่งพี่น้อง เห็นลูกกินอิ่มนอนหลับเราไม่เท่าไหร่หรอกคนนะ ซื้อมาม่ามาเตรียมไว้แล้ว สามห่อดูถ้าพ่อเขาวิ่งรถ รถได้ก็คงจะมีกินเนาะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรมาม่าเรายังมี แค่นี้เราก็หรูหราแล้วพี่น้องเอ้ยสตังค์อ่าคะแนนที่ได้มาเราก็เก็บไว้เผื่อว่าลูกเราไม่ นู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ขาด เรา อืมเราก็เก็บไว้มั่ง กินมั่งอ่า ก็ จัง เบิ่งดูละพี่น้องแตกสวดๆอยู่น่ะข้างในนี่บ่ทันได้นี่ได้น่ะ ข้างในสิเอาอาหารเปียกไปขยำให้เขากินอยู่จ้ะ อ่าแล้วก็ให้ดำปีอยู่ข้างนอก ขยำให้ แมวจรไปซองหนึ่ง ให้เขากินรสชาติอร่อยมั่ง สงสารเขา ก็ขยำยำไว้ ยังไม่ออกไปดูว่าเขากินหมดหรือยังถ้าออกถ้ากินไม่หมดก็ เอ่อ กินไม่หมดมดเขาจะขึ้นไงเราก็ต้องเอาถ้วยเอาถาดมาล้างไง แต่ไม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 ่หมดอะเป็นไปไม่ได้หรอกทุ่มสองทุ่มเนี่ยเกลี้ยงตับเลยอะ ไม่เหลือเลยตื่นเช้ามาเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวของแมวจรนะ อ่ะเราก็ดีใจพี่น้อง อ่าแม่ก็ดีใจที่ว่ามีให้เขากินนะ ข้างนอกเอาไปไทยไว้ให้เขากิน เมื่อก่อนเราขยายไปนู้นถึง ปากซอยนู่นน่ะ ทีนี้เราไม่มี โอ้ยยุง พี่น้องเอ้ย จะทำยังไงให้ยุงไม่กัดนั่งพูดอย่างเงี้ยยังลมกัด กลัวเป็นไข้เลือดออกไม่ใช่อะไรหรอก ก็เราก็ไปวางไว้ข้างนอก เดี๋ยวจะเดินออกไปดูก่อนว่ามันหมดหรือยังนี่พวกนี้ก็นอนอยู่นี่แหละ นั่งนอนนอน ไปดูดิ ว่ายังไม่หมด ไม่ออกไม่ออก ไม่ออก แล้วก็นอน เข้าไปจะเตรียมรื้อของแล้วพี่น้อง เตรียมรื้อพวกนี้ลงมาหมดแล้วนั่นน่ะรื้อเขี่ยออกมาหมดเลย นู่นไปเข้าห้อง ไปเล่นอะไรอยู่นู่นน่ะ นู่นน่ะ เห็นขาวๆอยู่นั่นน่ะเจ้าเทา เนี่ย ทำอะไรนะฮะทำอะไรอยู่นี่ ฮะ ฮะ ทำอะไร มืดตื้อชื่อหืมมืดตื้อตื้อ หืม ทำอะไรแม่ยังไม่ได้เก็บ ห้องน้ำให้พวกหนูเลยเนี่ย ตอนกลางวันก็เก็บไปแล้ว เอ้ย โล่งสมองนะพี่น้อง ยอมรับว่าโล่งจริงๆไม่เหม็นไม่อะไร ตอนที่ยังไม่มีทรายนะแม่เอ้ย สมองนี่ปวดตุบตุบตุบ โอ้ยเยี่ยวแมวจรไปเยี่ยวบนหลังคาโน่นน่ะโน่นหยดลงมาติงๆโน่นน่ะ โอ้โหย นู่นน่ะ นู่นน่ะ โอ้ย นู่นน่ะพี่น้อง หยดติงๆโอ้โหฉี่เยอะด้วย นั่นแหละ มันมันมันเหม็นพวกนี้แหละ เราก็ว่าให้เขาไม่ได้ แต่ของเรารักษาในบ้านก็พอ อืมอืม อืม คนน่ะเขาก็ปีนไปโน่นโน่นเนาะกระโดดข้ามไป เนอะข้ามหลังคาไปฝั่งโน่นฝั่งนี้นะ แล้วก็ นี่ นี่ ขาตั้ง ก็ไม่ดีพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง